ข้อเสีย 5 ข้อเมื่อคุณถูกฟ้องในคดีแพ่ง คดีแพ่งก็คือบัตรเครดิตไฟแนนซ์นี่แหละครับ ข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับ เสียเวลาเสียสุขภาพจิตครับ เพราะการถูกฟ้องร้องคดีแพ่งแม้ไม่มีโทษจำคุกก็จริง แต่คนเป็นหนี้และถูกฟ้องเนี่ยมันมีความเครียดครับ บางคนถึงต้องไปหาจิตแพทย์เลยก็มี อย่างที่2นะครับ เสียค่าใช้จ่าย เสียเวลา เสียค่าธรรมเนียมศาล เสียค่าทนายเพิ่มจากยอดหนี้นะครับ คือเดิมเนี่ยสมมติมีหนี้100,000พอต้องไปขึ้นศาลมันจะมีค่ารถค่าทนายความค่าธรรมเนียมศาลตามมาอีกครับ เวลาถูกฟ้องคดีแพ่งนะครับ มันต้องรับผิดชอบต่อเจ้าหนี้ด้วยครับ และเมื่อมีคำพิพากษาให้คู่กรณีชนะ เงินที่คู่กรณีเขาจ่ายไปเนี่ยเราต้องรับผิดชอบต่อครับ อย่างที่3ครับถูกอายัดเงินเดือน ยึดทรัพย์บังคับคดี ลูกหนี้ที่ไม่มีหลักประกันอะไรเลย ไม่มีเงินเดือน ไม่มีทรัพย์สิน อาจรอดตัวไปนะ อาจรอดตัวไป แต่รายที่มีเงินเดือนอยู่นะ อยู่ในเกณฑ์บังคับคดีเนี่ยจะถูกอายัดเงินเดือน อายัดบ้าน อายัดรถ ยึดที่ดินครับ อย่างที่4ครับ อันนี้ซวยที่สุดนะ คนค้ำประกันอาจเดือดร้อน ปัญหาโลกแตกเลยจ้า คนค้ำประกันทุกยุคทุกสมัยครับ ใครใจดีไปค้ำให้เขา แต่ลูกหนี้ไม่มีจ่าย คนค้ำนี่แหละครับ คือคนรับผิดชอบ บางครั้งคนค้ำเป็นเพื่อนเป็นญาติเรา ตัดลูก ตัดเมีย ตัดพ่อ ตัดญาติ ตัดเพื่อนกัน เพราะเป็นคนค้ำประกันมีมาแล้วครับ และอย่างสุดท้ายอย่างที่5นะครับ ติดแบ็คลิสต์ไม่สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้อีกเลยครับ ถ้าเป็นหนี้ส่วนบุคคลอาจไม่มีปัญหาเรื่องแบ็คลิสต์แต่ถ้าเป็นหนี้ของธนาคาร สถาบันการเงินผิดนัดชำระหนี้เมื่อไหร่ คุณหมดสิทธิ์ไปยื่นกู้อะไรอีกต่อไปแล้วครับ นี่แหละครับ 5 เรื่องข้อเสียเมื่อถูกฟ้องในคดีส่วนแพ่ง